น่ากินบ่ทุกคน น้ำตกเส้นเล็ก เคล้าให้เข้ากัน ทุกคน ร้อยเจ็ดสิบสี่บาท อ่าทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวสองถ้วย นี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนั่นก๋วยเตี๋ยวอยู่ประเทศไทยจะเป็นคนหลายเนาะ เบิ่งลานจอดรถ รถเต็มเลยเนาะคนก็เต็มร้านเลยเบิ่ง ก๋วยเตี๋ยวรถราง ครับผม เบิ่งบรรยากาศข้างในเนาะ คนหลายดี เต็มโต๊ะเลย มาลองกินเบิ่งเนาะ อยู่ถนนสัมภบุตร แถวสำโรงเนาะ มากินครั้งแรก ราคาน่าจะอยู่ประมาณ โอ้นั่นราคาเนาะ หลายราคา เริ่มต้น เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตก สองครับพิเศษนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งน้ำแข็งหนึ่งเอ้ยน้ำน้ำแข็งสองน้ำเปล่าหนึ่ง
ป่าหนึ่งน้ำแข็งสอง
ครับ
บอกว่าก๋วยเตี๋ยว กินไปแล้วบอกว่า
ราคาเริ่มต้นก็
ทานได้นะคะก็จะมีเล็กน้ำตกพิเศษสองนะคะแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งน้ำแข็งสอง
ครับ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ประมาณ ห้าสิบบาทหกสิบบาทเนาะ แต่ที่ว่า ราคาบ่แพงเนาะแต่ว่าพอกินได้เนาะ ราคาก็ แลกมากับคุณภาพเนาะ ตามที่ทุกคน รู้ล่ะ ราคามาพร้อมคุณภาพ ถ้าราคาดี รสชาติก็สิดีเนาะ ของแซ่บราคาก็ต้องแพง แต่นี่บ่ฮู้เนาะว่าแซ่บหรือบ่แซ่บเพราะว่ากำลังมากินครั้งแรก ไปเนาะตอนนี้เราก็สิตัดภาพ ไปตอนอาหารมาเสิร์ฟทุกคน มาแล้วทุกคนมาแล้ว
ไม่ใส่
เอออันนี้น่าจะอ๋อ อันนี้เป็นบิลราคาเนาะโอ้สั่งพิเศษด้วยนี่ เบิ่งเนาะหากินบ่ทุกคน น้ำตกเส้นเล็กเอ้ให้น้องสาวเอากินก่อนเนาะแล้วก็สิมาถามความรู้สึกเพิ่นเนาะว่ารสชาติดีบ่แนวใดเนาะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปรุงรสโอ้โอ้สองบวงเลยเนาะสองช้อนเลยสงสัยเป็นคนที่แบบมากินเผ็ดเนาะใส่หยังอีกบัดนี้ ใส่น้ำตาลลงไปใส่หยังอีกใส่น้ำส้มลงไปน้ำส้มก็เป็นบ่แม่นน้ำส้มสายชูเนาะเป็นน้ำส้มพริกดองนี่ใส่น้ำปลาลงไปอีกคลุกเคล้าให้เข้ากันอ่าทุกคนเบิ่งเนาะอืมหวานเหมือนว่าเติมน้ำส้มลงไปอีกปรุงก่อนจั่งซีมเนาะคนอื่นเขาซีมก่อนจั่งปรุงสูตรไว้สูตรมันวะอืมหวานไม่แก้วเนาะปรุงก่อนจั่งซีมเนาะอ่ารีวิวรีวิวว่างั้นเป็นอะไรรสชาติเป็นอะไรแซ่บบ่เออเอ้ยฮ้อนพุ่นนะเป็นไงรสชาติเป็นอะไร
แซ่บ
แซ่บเพิ่นบอกว่ารสชาติแซ่บเนาะหมายถึงถั่วงอกไปเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ฮอดคิวของเฮาแล้วนี่นี่
ใช่แต่มันสุกก็ลง
เราต้องชิมก่อนจั่งปรุงบ่แม่นปรุงก่อนจั่งชิมบ่น่ามันหวานเนาะบางร้านก็เขาเปรี้ยวได้บางร้านก็เปรี้ยว แต่ว่าร้านนี้หวานเนาะ ออกหวาน สงสัยเพิ่นย้านเปลืองน้ำตาลเนาะ มันก็เลยเฮ็ดหวานไว้ก่อน อยากจืดแหน่น้อยนึง เพิ่มน้ำปลา ใส่พริกบวงเดียวพอเนาะ เพราะว่าปากเป็นแผลอยู่ เป็นหอนใน กินเผ็ดบ่ได้ สูตรบ่าวหล้าเนาะ บ่าวหล้านี่มันจะเอาผักลงใส่เลยเนาะ มันลวกเลย ให้ผักมันสุกในระดับหนึ่งเนาะ เพราะว่าน้ำซุปมันร้อน บางคนก็มักแกล้มเนาะ มัก ผู้ใดบ่เคยลอง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ เอาผักลงถ้วยก๋วยเตี๋ยวเลย ให้น้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆมันลวกเนาะ แบบแบบคล้ายๆมากินผักลวกแซ่บ เบิ่งเนื้อนี่ แบบเนื้อมันตุ๋นมาแบบ แบบละลายเนาะ แต่บ่ต้องยำด้วยเนาะ เอาเข้าปาก
ร้อยเจ็ดสิบสี่
ลูกชิ้น
กินนี่ก่อนมันเหนียวมันถูกอ่ะเรากิน
อันนี้เป็นหมักไข่ลังหรือเป็นตับ บ่รู้คือกัน จะเป็นหมักไข่ลังจะเป็นตับเนาะ
แบบเนี้ย มันต้องกินเลย
เนื้อตุ๋นน่าจะเป็นเนื้อติดนะ ติดที่มันเป็นขาวๆนะ ลางๆ จะเป็นเนื้อหยังเนาะ ອອກຫວານໆ
ผู้บ่าวเป็นคนปรุง ผู้บ่าวเป็นหน้าเก่า
ສົງໄສຄົນປຸງມີຄວາມຮັກ ຫວານໆ ເນື້ອຕຸນ ຕຸນຈົນເປື່ອຍ ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເຫັນເນາະ ກໍເລີຍກົ້ມລົງກິນເນາະ ມາສອງຄົນກໍຈະມາຜູ້ດຽວເນາະ ຫາຄົນຈັບກ້ອງໃຫ້ກໍບໍ່ມີເນາະ ຕ້ອງຈັບເອງເນາະ
มันแข็งเลย
ນ້ອງສາວເພິ່ນບໍ່ມັກກິນ ເພິ່ນກໍເລີຍເອົາມາໃຫ້ເນາະ ເປັນໝາກໄຂ່ຫຼັງ ເປັນຕັບ ຕັບງົວ ເປັນເຄື່ອງໃນ ນີ້ น้องสาวเฮากินเบิดแล้วเนาะ อ่า พิเศษ แปดสิบคูณสองอ่า คือ สองถ้วยเนาะ ร้อยหกสิบบาทเนาะ เครื่องดื่มนี่ สิบบาทเนาะ มันบ่มันบ่โฟกัสนะ เครื่องดื่มสิบบาท น้ำแข็งสองบาทเนาะ สองสองแก้วก็สี่บาทเนาะ ตอนนี้ก็ออกมาจากร้านแล้วเนาะ ให้น้องสาวไปชำระเงิน ร้อยเจ็ดสิบสี่บาทอ่าทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวสองถ้วย แต่ก็คุ้มอยู่เด้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บเนาะ ก็คุ้มสมกับราคาอยู่ โอเค เนาะถ้าผู้ใดสนใจก็ มาลองกินตามบ่าวหล้าเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวโรดล่าง อยู่เส้นสัมภวุฒิเนาะแถวสำโรง สำหรับคลิปนี้ก็สิ ขอลาไปก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกคน สบายดี